คลิปนี้จะมาแชร์วิธีจัดงานเลี้ยงระดมทุนเพื่อการกุศลในเกม The Sims 4 ค่ะ ซิมที่สามารถจัดได้จะต้องมีชื่อเสียงแล้วก็นิสัยดีด้วย วิธีการก็เหมือนจัดงานเลี้ยงทั่วไปเลยค่ะ ให้เราไปที่ปฏิทินแล้วก็เลือกเพิ่มอีเวนต์ คลิกเข้าไปก็จะเจอหัวข้องานเลี้ยงระดมทุนเพื่อการกุศลจะมีราคาอยู่ที่ 500 Simoleon หน้านี้ก็จะบรรยายรายละเอียดของงานค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องเลือกเจ้าภาพแล้วก็เชิญแขกที่มางาน รวมถึงอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นนักปรุงอาหารบาร์เทนเนอร์หรือว่านัก entertain จากนั้นก็เลือกสถานที่แล้วก็ระบุเวลา พอถึงเวลางานเลี้ยงทุกคนก็จะเปลี่ยนเป็นชุดทางการ มุมซ้ายบนจะมี quest ให้ทำหลักๆ คือเราจะต้องระดมทุนให้ครบ 10,000 Simoleon ระยะเวลาในการจัดงานก็จะประมาณ 5 ชั่วโมงในเกมนะคะ เราสามารถมาคลิกที่ตัวซิมแล้วก็กดคำสั่งร้องขอการบริจาคได้ทั้งเงินก้อนเล็กแล้วก็เงินก้อนใหญ่ เมื่อได้เงินมาตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ หน้าที่ของซิมเรานอกจากจะระดมทุนแล้วเรายังต้องทำหน้าที่ entertain แขกต่างๆที่มางานด้วย ซึ่งระบบดาราหรือว่าการมีชื่อเสียงจะมากับภาคเสริม Get Famous นะคะในบรรดาแขกที่มาเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นแขกที่เราเชิญ แต่ก็มีบางคนที่เราไม่ได้เชิญเขาก็มาได้เหมือนกันค่ะถ้าเราจ้างเชฟหรือว่าพนักงานตำแหน่งต่างๆ เขาก็จะมาประจำการ เราก็แค่ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ให้เขา และเมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเวลาหมดลงเราก็จะได้รับเหรียญรางวัลด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็จะได้ถ้วยรางวัลมาอยู่ในช่องเก็บของของครัวเรือนด้วย ถ้วยรางวัลหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ สามารถเอาไปวางตกแต่งบ้านได้ สุดท้ายนี้หากใครสนใจซื้อภาคเสริมในเกม The Sims 4 สามารถกดใช้รหัสโปรโมชั่นและกรอกโค้ด MUPLOY ลงไปในช่อง promo code ได้นะคะ โค้ดนี้ไม่ใช่โค้ดส่วนลดแต่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กน้อยจากทาง EA ผ่านการใช้โค้ดของคุณผู้ชมค่ะ MUPLOY อย่าลืมนะคะ